สวัสดีพี่น้อง อันนี้อยู่แถวบ้านยายพรนะคะเนาะ เพิ่นมีลิฟต์นั่งขึ้นไปข้างบนล่ะพี่น้อง หม่องยายพรไปเก็บเห็ดพุ้นล่ะพี่น้อง เบิ่ง อันนี้ลิฟต์นั่งขึ้นไปข้างบนนะคะเนาะ พู้นขึ้นไปสูงๆ พุ้นล่ะพี่น้อง พุ้นเห็นบ่ เบิ่ง มีแต่เขาอีหลีเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อ นี่แหละพี่น้อง แถวยายพรอยู่มีแต่เขาหุ้มรอบอยู่พี่น้อง หมู่บ้านในหุบเขา โอเคนะคะเนาะ ยายพรมาถ่ายทำอันลิฟต์นั่งขึ้นไปบนเขาให้เบิ่งพี่น้อง มื้อนี้ยายพรบ่ได้นั่งลิฟต์เด้อพี่น้อง ยายพรสิย่างขึ้นไป โอเคนะคะเนาะ สวัสดีพี่น้อง ยายพรก็ขึ้นป่าตามเดิมพี่น้อง มาเบิ่งเห็ดซอยยายพร โพดพ้อคักบ่ เบิ่งนี่ มา มาพี่น้องมาเก็บ เบิ่ง ดอกกำลังพอกินเลยพี่น้อง เอ้า เบิ่ง อ่อนๆ พอดีเลย โอ้ย ย่างขึ้นป่าละพี่น้อง ปวดหัวมื้อนี้ ข่อยลืมกินกาแฟพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เพิ่นบอกข่อยว่าให้ข่อยอั่วเหล้าว่าซั่น ว้าย ข่อยก็ดีใจแล้วพี่น้องเอ้ย ข่อยสิได้มาเก็บเห็ดเนาะ <laughs> ข่อยบ่กินฮอดกาแฟพี่น้อง ลืมกินฮอดกาแฟ ปวดหัว เบิ่งนี่ เห็ดกำลังงามพอดี เพิ่นให้อั่วเหล้าพี่น้องเอ้ย ก็ดีแล้ว ข่อยก็สิได้ขึ้นมาเก็บเห็ดนี่ ว้า พี่น้องเบิ่ง เอามาเบิดกำโลด โอ้ย เห็ดอีหยังมางามคักแต่พี่น้อง เห็ดสวยๆงามๆเลยค่ะ เห็ด Pfifferling พี่น้องเบิ่งได้บัดนี้ อันนี้ทางจักรยานวิบากพี่น้อง ที่เพิ่นยกล้อวัยรุ่นน่ะมากขนาดเลยเนี่ย เพิ่นเอามาเฮ็ดถนนแถวหมู่นี้พี่น้อง มีแต่ป่าเห็ดข่อย มีแต่ป่าเห็ดข่อยระเบิดเลยระบาดเนี่ย ยายพรก็มีคนถามมาพี่น้องยายพรก็มาอยู่ออสเตรียนี่16 ปีแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยมีไปเบิดเลยพี่น้องดู โอ้ยงามๆเลยพี่น้อง อาจารย์คอยตัดขาที่หลังเก็บสักก่อน เห็ดอีหยังมางามค่ะ พี่น้องมาเบิ่งเห็ดอีหยังเนี่ยมันก็เกิดหลายแท้พี่น้อง เห็นไหม เห็ดดอกแดงๆไงพี่น้องผู้ใดหูบ่ ขอบ้านเดี๋ยวเบิ่งที่เห็ดอีหยังคือดอกแดงๆนี่พี่น้องมันหลายหลายเด้อ เกิดเป็นสายเลยพี่น้อง ว้ายเห็ดกอตัวนี้แม่นบ่พี่น้อง ข่อยว่ามันแม่นแล้วนี่ แต่ว่าข่อยกินบ่เป็นพี่น้อง ยายพรกินไม่เป็นกินเป็นแต่เห็ดตัวนี้ก็เก็บตัวนี้แหละพี่น้องเฮาก็ได้ งามพี่น้อง เอามือสอดเข้าไป เห็ดเพิ่นขาดซ้ำ โอ้ย พี่น้องมา มา โอ้ย ยายพรกับเมียพี่น้องเอ้ย สุดสิย่างขึ้นเขามาได้ เมื่อยคักพี่น้อง ถ้าบ่ท่ออากาศเย็นนี่เฮ็ดจั่งใดนี่พี่น้อง อากาศเย็น 6 องศามื้อนี่ มาเก็บทางนี้ขึ้นไปก่อนเนาะค่ะเนาะ พู้นน่ะพี่น้อง เห็ดเห็นบ่ เบิ่งป่า ป่าเขาพี่น้อง มีต้นไม้ มีต้นงาม พอละไปพี่น้อง เฮาไปเก็บทางหน้าพุ้นละ ให้ยายพรเอานี่ใส่ตะกร้าก่อนพี่น้อง โอ้ย มา มาพี่น้อง มาเก็บเห็ด ดอกงามงามพี่น้อง เบิ่ง เอาค่ะ ต้นไม้ต้นไหลบัง โอ้ย เบิ่งพี่น้อง งามๆ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งอีกกันนะ เข้าป่าละมืดพี่น้อง <laughs> พี่น้องเบิ่งดูนี่ เข้าป่าละมืดมัวไปเบิดพี่น้อง แจ้งแต่หม่องอันใบไม้เปลี่ยนสีเนาะค่ะเนาะ งามๆ เลยพี่น้อง โอ้ย แสงแดดสะท้อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย อันนี้สั่นพวกพี่น้อง เบิ่งเฮามาหางามๆ อันนี้จะค่อยงามนะพี่น้องอะเห็ดบ่อึดบ่อยากพี่น้องเอ้ยหาเอางามๆนี่แหละ โอ้เดี๋ยวกันเด้อพี่น้องงามงามเบิ่งโอ้ยเก็บยากทุลักทุเลพี่น้องเลย เบิ่งพี่น้องเบิ่งหมากอันนี้เลยนี่เพิ่นก็เกิดที่น้ำหมากอันนี้แหละพี่น้องเอ้ยหมากหยังก็หมากต้นสนนี่ไหมพี่น้องโอ้ยเพิ่นดอกหน่อยเพิ่นพี่น้องเห็ดตรงนี้งามงามพี่น้องมึงนี่เบิ่งขาไหมพี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งถอนขาออกมาขาบักยาวๆใหญ่ๆอ้วนๆเลยเดี๋ยวก่อนนะคะนะคุณพี่น้องเห็ดมาเก็บเห็ดน้ำกันพี่น้องพี่น้องเบิ่งขาเห็ด โอ้ยสะออนขาเห็ดงามนะพี่น้องเนาะ เอาเฒ่าแล้วนะ โอ้ย ตรงนี้เฒ่าแล้วพี่น้อง มึงเข้าไปหามึงมองป๊าดเห็ดเฒ่าเบิดละพี่น้องมึงดูพุ่นน่ะโพดพ่อ อุ้ยว่าหรอกว่ามันสเน็คเคเขาก็ตกใจพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปหาหม่องใหม่ด้วยพี่น้อง พี่น้องเอ้ยเห็ดอีหยังก็คือโพดคือพ่อค่ะแต่พี่น้องเห็ดนี่แม่เบิ่งนี่ เฮ็ดจั่งใดสิเอาลงไปไหวพี่น้อง เห็ดแหม ก็คือโพดคือพ้อคักนะพี่น้องเนาะ โอ้ย หม่องบ่มีก็คือบ่มีแท้เนาะ หม่องมีก็คือหลายแท้เนาะพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ งามๆ พี่น้อง เดี๋ยวเฮาเก็บไว้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ปีนี้เห็ดหลายหลายพี่น้องเอ้ย คนละสะออนเห็ด ยายพรก็ขอบคุณเด้อค่ะ ทุกๆ ท่าน ทุกๆ กำลังใจที่ให้คำแนะนำดีๆ เนาะค่ะเนาะ บางทีก็สิบ่ถืกใจทุกๆ คนเด้อค่ะเด้อ บางทีก็เก็บฟ้าวแน่ ซ้าแน่หั่นล่ะพี่น้อง <laughs> งามค่ะพี่น้อง โอ้ย มาเก็บทางนี้พี่น้อง บาดที่น่ะ เบิ่ง พี่น้องเบิ่งกระจาดข่อยตัดไว้แล้ว พี่น้องเดิ่นนี่หลายหลาย เอาเดิ่นเดียวก็สิพอแล้วล่ะพี่น้องข่อยว่านี่ เดี๋ยวเอากองไว้นี่ก่อนพี่น้อง มาเก็บดอกงามๆ นี่พี่น้อง นี่ดอกสวยๆ งามๆ นี่พี่น้อง ส่ำนี่กำลังแซ่บอะพี่น้อง อ่อนๆ กำลังแซ่บพี่น้อง พุ้นน่ะ พี่น้องบ่แม่นน้อยๆ เด้พุ้นน่ะ พี่น้องเบิ่งซอยข่อยดู เต็มไปเบิดเด้พี่น้อง มาหลอดมาทางนี้พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เป็นจุ่มเลยพี่น้อง พุ้นน่ะ ดอกใหญ่ๆ บานๆ พี่น้อง บานเปิ้งเซิงเป่งเซงเลยล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ย หลายๆ พี่น้อง หลายๆ นี่แหละพี่น้อง มาเบิ่งเห็ดซอยยายพรน่ะโลดพี่น้อง นี่ พี่น้อง กะโพดกะพ้อหาย ดอกกะใหญ่อีหลีอีหลอเด้พี่น้องพุ้นน่ะ เบิ่งนี่ ขาเพิ่นพี่น้อง โอ้ย กำลังงามๆ เลยพี่น้อง เห็ดมื้อนี้ อันมื้อก่อนน่ะแบตข่อยสิเบิดพี่น้องข่อยก็ฟ้าวเก็บเห็ดเลยล่ะ <laughs> พี่น้อง เบิ่งเห็ดอีหยังแน่นี่พี่น้องคือเกิดไกลกันแท้นี่ เบิ่ง โอ้ยอันนี้ไก่บ่เอานะคะเนาะ เบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งทางหลังข่อยบาดทีนี้พี่น้องเบิ่ง โอ้ยเห็ด เห็ดพี่น้องเห็ด เบิ่งห้อยเพิ่นเฮ็ดอีหยังมาเฮ็ดหัวเพิ่นขาดพี่น้อง โอเคก่อนนะคะเนาะยายพรตัดขาไปนำก่อนพี่น้อง ตัดขาเข้าถุงเลยค่ะชับๆเลย พี่น้องขอสิพาไปเบิ่งหม่องหลายๆ <laughs> อัน ดอกนี้บ่เห็นคือดอกขาคือดอกใหญ่แต่พี่น้องพุ่นน่ะ เอาพี่น้องเก็บกันเลยเฮา พุ่นไหมขาพี่น้อง ขาเห็ดเด้นี่พี่น้อง วันนี้เฮาเก็บเอางามๆเลยนะคะเนาะ โอ้ยเห็ดงามๆก็สิเก็บเอางามๆบ่พี่น้อง โพดพ่อนะพี่น้องนะเห็ดนะ เบิ่งนี่ พุ่น ขาเห็ดงามคักพี่น้อง โอ้ย โพดพ่อพี่น้องโพดพ่อ โอ้ยพี่น้องหม่องนี้มางามคักแท้ เบิ่งแหน่พี่น้อง อ่อนๆสวยๆเลยพี่น้องว้าย งามคักงามแน่ พี่น้องเบิ่ง พุ่นน่ะ เห็ดหยังมางามคักแต่พี่น้อง เพิ่นกำลังเกิดขึ้นมาใหม่ๆพี่น้องมึงดู เห็ดนี่มางามค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเก็บไปให้หมู่เพิ่นคนสกลนครนะพี่น้องเนาะ เพิ่นอยู่ไกลเขาหม่องนี่พี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นอยากเห็ดว่าซั่น ยายพรเก็บมาเพียข่อยนำแหน่ว่าซั่น ก็เลยสิเก็บให้เพิ่นนำพี่น้อง ยายพรก็สิเอาไปหมกใส่ไก่นำพี่น้อง คิดอยากกินหมกเห็ดใส่ไก่ไหมพี่น้อง ป๊าด ดอกงามๆพี่น้อง ไปพี่น้องพุ้นน่ะ พี่น้องเห็นป่าเขาพี่น้อง ทางคนย่างนี่แหละพี่น้อง มึงดู บ่ได้เกิดไกลหนทางคนเด้อพี่น้องเอ้ย ไปไปพี่น้อง เข้าไปเบิ่งหม่องไหนคืองามคักแต่พี่น้อง เบิ่ง ป๊าด พี่น้อง เบิ่ง มีแต่ดอกงามๆตัวนี้พี่น้อง เอาพี่น้องมาเก็บตรงนี้ล่ะ ยายพรก็จะกลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย ค่ำละ บ่าย 2 ก็มืดแล้วเด้พี่น้อง ขึ้นมาเขาจนค่ำค่อย เบิ่งยายพรสิตัดขาให้เบิ่งว่าได้หลายปานใดเนาะค่ะเนาะ เอาพี่น้อง เห็ดยายพรสรุปให้เบิ่งเอาได้อพี่น้อง บาดนี้ตัดขาแล้วก็งามงามพี่น้อง เฮาก็สั่นๆจังซี่พี่น้อง ให้อันนี้ก็ขี้เหี่ยเพิ่นออกไปเนาะค่ะเนาะ นี่แหละพี่น้อง เห็ดยายพรมื้อนี้เอาส่ำนี้ก็พอพี่น้อง มื้อนี้บ่เอาหลาย <laughs> เอาเต็มถุงก็พอพี่น้อง บ่เอาหลายติ เก็บไปไว้ให้หมู่ให้พวกพี่น้องเอ้ย เห็ดกำลังงามๆ โอเคค่ะ